สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะครับวันที่ 9 มีนาคม 65 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ 9 นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของวันที่ 8 กันก่อนนะครับ สำหรับแนวทาง ที่ผมให้ไว้นะครับของวันที่ 8 นะครับเด่นนอยมัดรวมนะครับผมให้เด่นไปที่ 0 และก็ 7 นะครับฟันไปที่ 7 นะครับ นอยพิเศษนะครับ55482นะครับในส่วนของนอยพิเศษถือว่าหลุดนะครับ นอยสามัคคีนะครับ81688นะครับก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ นอยปกตินะครับ5939 59375นะครับก็เข้ามาที่ 7 หลัก 10 ล่างนะครับ นอย VP นะครับ48244นะครับในส่วนของนอย VP ก็ถือว่าหลุดนะครับ ในส่วนของเด่นนอยมัดรวมนะครับของวันที่ 8 นะครับก็เข้ามาที่นอยปกตินอยเดียวนะครับ ก็ ถือว่าแนวทางก็ยังเดินดีเดินต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับถึงแม้จะมาแค่นอยเดียว นะครับ ในส่วนของนอยพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่ 4 และก็ 5 นะครับ ผลนะครับ55482นะครับก็เข้ามาที่ 4 หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็ 5 หลักร้อยบนแล้วก็หลัก 10 บนนะครับมาทั้ง 2 ตัวนะครับทั้ง 4 และก็ 5 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 5 5 หลักร้อยแล้วก็ 5 หลัก 10นะครับ5ชนกับเด่น 2 ตัวนะครับก็มาที่ 5 นะครับ 8 มาหลัก 10 ล่างนะครับในส่วนของเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวก็มา 5 กับ 8 นะครับในส่วนของชุดตัวเจาะนะครับ2ต่อ 2 ตัวก็ถือว่าหลุดไปนะครับ 3 ตัวก็พลาดไปแค่ ตัวเดียวนะครับผมให้ไว้ 547 นะครับหวยออก ผลนะครับ554นะครับก็พลาดไปแค่ หลักเดียวนะครับ ก็ถือว่าในส่วนของนอยพิเศษนะครับก็ได้ที่รูด5แล้วก็รูด4นะครับ2เด้งนะครับสำหรับนอยพิเศษนะครับ ต่อไปนอยปกตินะครับผลนอยปกตินะครับผมให้เด่นไปที่ 4 และก็5นะครับผลนะครับ59375นะครับ ก็เข้ามาที่ 5 หลักร้อยแล้วก็ 5 หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็เข้าคู่เจาะ7557นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับมาที่ 5 หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ ก็มาที่ตัวชนนะครับ เด่น 2 ตัว 5 แล้วก็ชนกับเด่น 3 ตัว 5 นะครับก็มาที่ 5 หลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็เข้าคู่เจาะนะครับ7557นะครับ ในส่วนของ ชุด 3 ตัวนะครับก็พลาดไปแค่แต้มเดียวนะครับที่ผมให้ไว้นะครับ954นะครับก็พลาดที่ หลักหน่วยนะครับ ก็เกือบแตก3ตัวนะครับสำหรับนอยปกตินะครับในส่วนของนอยปกติก็รับกันไป2เด้งนะครับรูด5แล้วก็ ตัวเจาะ2ตัวนะครับ นอย VP นะครับผมให้เด่นไปที่8และก็9นะครับ ผลนะครับ48244นะครับก็เข้าไปที่8หลัก10ล่างหลัก10บนนะครับ แล้วก็เข้าตัวเจาะ2ตัวนะครับ82ที่ผมเน้น82ตรงๆนะครับ แล้วก็เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับมาที่8หลัก10บนนะครับก็ในส่วนของเด่น3ตัว8นะครับชนกับเด่น2ตัว8นะครับก็มาที่8นะครับ ตัวฟันไม่มานะครับ ก็ในส่วนของนอย VP ก็รับกันไป2เด้งนะครับรูด8แล้วก็เจาะ2ตัวนะครับ ก็ สำหรับ ผลของเมื่อวานนะครับถือว่าแนวทาง ก็เก็บได้ทั้ง3นอยนะครับ ทั้งนอย VP นอยปกติแล้วก็ นอยพิเศษนะครับถือว่าแนวทางเดินดีมากนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับที่นำไปใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของวันที่9เลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เด่นน้อยมัดรวมนะครับ สำหรับเด่นน้อยมัดรวมนะครับ เด่นน้อยมัดรวมของวันที่9นะครับ ผมคำนวณในที่0และก็1นะครับผมฟันไปให้ที่0นะครับสำหรับเด่นน้อยมัดรวมนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง3นอยนะครับนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับ แต่ที่ผมให้เพิ่มมานะครับคือนอยซับคี แล้วก็อีกนอยหนึ่งก็คือนอยพัฒนานะครับสามารถนำเด่น2ตัวไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่หลักๆผมก็เน้นย้ำนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเน้นย้ำให้นำไปใช้เป็นนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VP นะครับ เน้นย้ำให้นำไปรูดเป็น19ประตูนะครับ เพื่อจะลดความเสี่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อที่เด่น2ตัวน้อยพิเศษนะครับน้อยพิเศษเด่น2ตัวนะครับผมคำนวณที่0และก็1นะครับ ผมฟันไปให้ที่0นะครับ ในส่วนของน้อยพิเศษนะครับให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเด่นน้อยมัดรวมเช่นเดียวกันนะครับ แนวทางของวันนี้นะครับมีโอกาสเบิ้ลหามนะครับ มีโอกาสเบิ้ลหามได้ทั้ง3นอยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกระวังไว้ด้วยนะครับ ชุดคู่0นะครับ ก็จะเป็นที่0 1 0 2 0 7 0 8 และก็09นะครับ ชุดคู่1นะครับก็จะเป็น1 1 1 2 1 7 1 8 และก็19นะครับ ชุด3ตัวนะครับ3 0 7 6 0 1 และก็2 0 7 นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณที่ 7 3 และก็0นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่0 1ครับและก็07นะครับ แล้วก็11และก็17นะครับ ชุด3ตัวนะครับฟันไปให้ที่307นะครับเด่น2ตัวนะครับ0และก็1นะครับชนกับเด่น3ตัวนะครับคือ0นะครับ ก็ในส่วนของน้อยพิเศษนะครับส่วนตัวผมมั่นใจที่0นะครับ เพราะว่าชนกับเด่นน้อยมารวมด้วยนะครับชนทั้ง0และก็1นะครับแต่ส่วนตัวคิดว่า0นะครับ คิดว่า0จะมาน้อยพิเศษนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับแต่ก็ยังเน้นย้ำนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับอาจจะไม่ใช่0อาจจะเป็น1ก็ได้นะครับอันนี้ เป็นแค่การวิเคราะห์แนวทางนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อนะครับกันที่นอยปกติกันต่อนะครับ สำหรับเด่น2ตัวนอยปกตินะครับ ผมคำนวณไว้ที่1และก็2นะครับผมฟันไปให้ที่1นะครับ แล้วก็ให้ระวังเพื่อนหามไว้เช่นเดิมนะครับ ชุดคู่1นะครับก็จะเป็น15 16 17 18และก็19นะครับ ชุดคู่2ก็จะเป็น25 26 27 28และก็29นะครับชุด3ตัวนะครับ2 1 7 5 1 5และก็1 1 7นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับคำนวณที่8 4และก็1นะครับ ชุด2ตัวนะครับผมฟันไปให้ที่17และก็15นะครับ แล้วก็25และก็27นะครับ ชุด3ตัวนะครับฟันไปให้ที่1 1 7และก็2 1 7นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ1และก็2นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับคือ1นะครับ ส่วนตัวนะครับในส่วนของนอยปกตินะครับ ผมคิดว่า0 1นะครับ1ผมคิดว่า1จะมานะครับ แล้วก็ คู่ ชุดคู่2ตัวนะครับผมชอบไปที่15นะครับ ก็เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ1นะครับจะชนกับเด่นน้อยมัดรวมนะครับที่1นะครับ ต่อไปเป็นนอย VP นะครับนอย VP ผมคำนวณที่ 8 และก็ 9 นะครับ แต่ก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ มีโอกาสมาได้ 50% นะครับ ในส่วนของนอย VP นะครับ ผมฟันไปให้ที่ 8 นะครับ ชุดคู่ 8 นะครับ ก็จะเป็นที่ 82 83 84 85 แล้วก็ 86 นะครับ ชุดคู่ 9 นะครับ ก็จะเป็น 92 93 94 95 แล้วก็ 96 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 8 8 3 2 8 6 แล้วก็ 9 8 3 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับคำนวณที่ 7 0 แล้วก็ 3 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ผมฟันไปให้ที่ 83 และก็ 86 นะครับ แล้วก็ 93 แล้วก็ 96 นะครับ ชุด3 ตัวนะครับ ฟันไปให้ที่ 883 นะครับ แล้วก็ 983 นะครับ ให้ชุด 3 ตัวไว้ 2 ชุดนะครับ ในส่วนของนอย VP นะครับ ส่วนตัวผมชอบไปที่ 8 นะครับ แล้วก็ 83 นะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวชอบไปที่ 883 นะครับ ในส่วนของนอย VP คิดว่า 8 จะมานะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยวันที่ 9 นะครับ ผมก็สรุปครบถ้วนให้เช่นเดิมนะครับ ก็ยังไง เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับ ขอให้แนวทางเดินต่อเนื่องนะครับ เดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทั้งเก่าและก็สมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับยังไงฝากกดติดตาม ทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆสมาชิกเฮงๆรวยๆกับแนวทาง ของฮานอยนะครับ ในวันที่ 9 กันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ